ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นฉลามสายแทงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นเข้าไปเก็บไปหนึ่งตัว เขา flicker หนีแล้วก็เก็บคาเฟนี่ไปแล้วก็สอยเอาคีล่ามาได้ครับผมเอนโซเกี่ยวมวยมาจังหวะนี้มวยกดแข็ง ulti โฉบเข้าไปครับจังหวะนี้ Billow โอเคครับมวย ulti หลบแล้วผมก็เข้าไปลำวงไฟแบบนัวๆครับผมกดดาบถึกสับของครับผม step นักแข่งสับเคียวขึ้นมาลำนัวๆอยู่คนเดียวไม่มีใครสนใจครับผมแต่ตอนนี้ Billow ตายตีฟรีแล้วผมล็อกซี่เหลือคนเดียวแบบนี้ GG ครับผม โอ้โหแต่มันนานจังวะ แล้วมันตีนานเท่ล่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โหโอ้ยมันอึดไป มัน <laughs> อึดไป ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับโอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับเดี๋ยวผมสายซีนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นฉลามสายแทงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมหลังจากที่เจ้าฉลามโดน nerf เนี่ย damage เขาก็ค่อนข้างตกไปเยอะนะครับแล้วก็ cooldown ก็ช้านะครับผมแต่ว่าก็ยังมีหลายๆคนสงสัยนะครับก็ถามผมใน stream บ่อยๆนะครับผมว่าฉลามออกแท้งเนี่ยมันยังออกได้ไหมมันยังเล่นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ นานๆทีจะได้มีโอกาสเล่นสายแท้งเนาะเพราะว่าถ้าพูดตรงๆเลยเนี่ยมันก็ ถามว่าออกได้ไหมมันก็ได้แหละครับแต่ว่ามันต้องเป็นบางเกมนะเกมที่แบบเกมที่ มีตัว burst เยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมออกแท้งน่าจะพอได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมแบบเป็นส่วนตัวเลยจริงๆผมจะไม่ค่อยออกของแท้งครับเพราะว่ามันได้ cooldown น้อยแล้วก็ damage ขาดนะครับคือ Billow เนี่ยมันต้องแบบ ออก full damage อ่ะมันต้องแบบ เล่นด้วยใจอะครับต้องแบบต้องเล่นแบบใส่สุดอะแต่ในจังหวะนี้นะครับผมเกี่ยวมาแล้วก็ได้ first blood ไปแล้วก็เก็บ double kill ไปนะครับผม แต่ว่ายังไม่ค่อยมีผลกับ item tank เท่าไหร่ครับเพราะว่าฉลามเนี่ยมันเป็นราชาต้นเกมอยู่แล้วนะ ถึงออกของแทงต้นเกมไปก็ยังแรงอยู่นะครับผมแต่บอกเลยว่ากลางๆหรือว่าแบบ late ๆเนี่ยเห็นผลเยอะนะครับ เผลอๆ late game ตีใครไม่เข้าเลยนะไอของแท้งเนี่ยแต่ว่าข้อดีคือมันยืนนานอย่างเกมเนี้ยเจอเป็นแรดกับล็อกซี่อะไรอย่างงี้นะครับผมล็อกซี่เนี่ยก็เป็นตัวจับนะครับถ้าฉลามพลาดโดนจับก็ตายนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นแรดเนี่ยโดนดักพุ่มโดนแบบ burst ชุดเดียวก็ตายเหมือนกันนะครับ แล้วจังหวะนี้เอนโซเสิร์ฟสวยมานะครับผมได้เฮเลนไปไซซีเตะเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยนอนวัดแต่ว่าเหมือนจะมี fight ต่อแรดฟิกโยกโอ้โหท่านักแข่งอะไรครับเนี่ยแล้วจังหวะนี้ไซซีจะสวนเก็บไป1 kill แต่ว่าจะเอาคีล่าต่อเรียบร้อยพาโมเบลภาคมั่วภาคนัวอย่างกับแบบ นักบอลอะไรเงี้ยภาคบอลภาคมวย แต่ล้วนนะแต่ล้วนนะโอเคครับผมช็อตนี้ก็ได้มังกรไปนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะ ต้นเกมได้แบบว่าได้หลาย kill ในต้น fight นะครับ แล้วก็ได้มังกรด้วย โอเค แต่ว่าเพื่อนเราไปทอนเพิ่ม <laughs> หลายคนยังแบบอยากได้แนวทางใช่ไหมว่าฉลาม patch นี้นะเล่นยังไงนะ ก็ ผมมองว่าเล่นคล้ายๆเดิมนะครับ มันโดน nerf ก็จริงนะ แต่ว่าแบบถ้ามันมีของหรือว่าแบบมีเลเวลสักหน่อย มันคล้ายๆเดิมนะครับ ต่างแค่แบบอาจจะดูดเลือดน้อยลงอะไรเงี้ย คือ base damage มันหายไปนิดเดียวครับ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยฉลามมันก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับ แต่ถามว่า OP แบบขี้โม้เหมือนเมื่อก่อนไหม ก็คงจะไม่นะครับผม มันก็โดนแก้ง่ายขึ้นนะครับ แบบว่าอาจจะแพ้ง่ายขึ้น นะ มันมีโอกาสที่แบบจะ แพ้ค่อนข้างเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วใน meta นี้เนี่ยเป็น meta carry นะครับ บอกเลยว่า ทีมไหนมี carry โหด มีชัยแบบไปกว่าครึ่งอ่ะ เป็น meta carry เนี่ย support ก็ต้องดูแล carry นะครับผม แล้ว meta นี้ support แบบดูแล carry เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกซิปหมิงเฮเลนอะไรอย่างนี้นะครับผม บอกเลยว่าฉลามเจอก็เหนื่อยหน่อยนะครับแบบหรือบางทีเจอแกล็กเงี้ยก็สู้ไม่ได้นะครับ คือ Billow patch นี้เนี่ยตอนเล่นก็อาจจะต้องแบบเป๊ะมากขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นใน patch นี้มาเนี่ยมันแทบจะไม่หลุดแบนเลยนะ มันหลุดแบนบ่อยมากนะครับผม ตอนผม stream ล่าสุดอะหลุดแบนมาตั้ง 9 เกมติดอะก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผม แต่โดยส่วนใหญ่ผมจะเล่นแล้วเหนื่อยนะครับ ผมน่าจะต้องไปวิจัยวิธีการเล่นเพิ่มนะ แบบ คือมันเล่นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวละครมัน damage ขี้โม้เกินนะครับทำให้ใครๆก็เล่นแล้วก็เก่งนะครับ ใครเล่นก็เก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น patch นี้เนี่ยอาจจะต้องแบบ จริงจังนิดนึงนะครับ อุ้ย โอ้โห แล้วโดน chain CC ไม่ได้ดิ้นเลยอย่างนี้ อันนี้พลาดอันนี้พลาด คือผมไม่ได้รอจังหวะที่แบบล็อกซี่จับอะดิ แล้วก็โดน chain CC บอกเลยว่าสยองจัดอะเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เอาบนคัตเตอร์มาครับ เพราะว่าผมมอง draft เขาเนี่ย draft เขา CC น้อยนะครับผม แล้วเอารองเท้าแล้ว cooldown มาต้นเกมนะ ก็คือแบบ คือถ้าเล่นเป็นสาย tank อะ cooldown มันจะน้อยครับ ผมก็เลยแบบต้องเร่ง item cooldown แบบเอารองเท้าแล้ว cooldown มาหน่อยอะไรอย่างนี้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับรองเท้าแล้ว cooldown ข้อดีก็แบบว่าได้ออก skill ไวขึ้น ข้อเสียคือแบบถ้าพลาดจังหวะก็แบบ อาจจะ เดี้ยงได้เลยนะครับ ฉลาม โอ้โห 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 ดูมันยิง เนี่ยดูดิ patch นี้คือแบบ carry ขี้โกงเกินนะ แบบพวกคาเฟนี่ พวกแวนอะไรเงี้ย มันเป็น meta ของพวกนี้จริงๆนะ เป็นไปได้ก็ไม่ค่อยอยากเจอครับแบบถ้าใครดู stream ผมเนี่ยคือผมแบนคาเฟนี่บ่อยมากนะ คาเฟนี่นี่แบบมันเป็น carry ที่ต่างจาก carry ทั่วไปอะ carry ทั่วไปแบบมันเดินยิงปกติใช่ไหม คือมันก็ยังมีการ cancel animation บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเจ้าคาเฟนี่เนี่ยมันสามารถทำ damage ได้ตลอดเวลาทั้งที่เดินอ่ะ เพราะว่าแบบตัวเขามันเดินยิงได้อ่ะ เป็น carry ที่ดูขี้โกงนะทำเป็นเล่นนะครับ ตอนนี้เกมเราก็เริ่มไม่นำแล้ว ตอนต้นเกมเราบุกมาอย่างดีเลย แต่ว่าตอนนี้แบบทรงๆ ทีมตรงข้ามน่าจะแบบ เริ่มมาละ โอ้แล้วจังหวะนี้คีร่าเหยียบไป โอ้โห โอ้โห นี่ออกของเทงใช่ไหมครับเนี่ยบางเชียบอาจจะต้องออกทอยไม่ก็ไกอา standard นะก็เป็น item ที่ออกแล้วดีนะโอเคครับเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วช็อตนี้เพราะว่าเหมือนว่า cooldown เราจะแบบ พอใช้ได้นะอุ๊ยเพื่อนได้มังกรนะสวยจัด จังหวะนี้บุกขึ้นกลางครับ โอเคได้บ้านครับ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆบุก จังหวะนี้ก็กลับไปฟาร์มแล้วก็ทำ wave ครับมี wave ล่างนะเกมนี้ ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำคลิปเล่นฉลามสายแทงมากกว่าแต่ดูจาก draft เนี่ยเอาจริงผมมองว่าเกมนี้ออก damage คุ้มกว่านะครับเพราะว่าออกแทงไปเนี่ยมันก็ damage ไม่พอครับตอน late game เนี่ยมันจะไปเหนื่อยกับเฮเลนเพราะว่าเฮเลนเนี่ยมันเด้งเลือดให้เพื่อนได้เนาะถ้าออก damage ไปอ่ะแล้วแบบลำนัวๆเนี่ยผมมองว่าเกมนี้แบบ damage น่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามซีซีน้อยด้วยคือต้องรอจังหวะที่ล็อกซี่จับไปแล้วครับถ้าล็อกซี่จับไปแล้วเนี่ยฉลามจะฟรีมากนะครับเกมนี้ดูจาก draft นะคือซีซีเขาน้อยมากครับมันมีแค่แรตัวเดียวไง แต่ถ้าถามว่าเอ้ยพี่แบบเราออก full damage มันก็บางมากใช่ไหมแต่โดนแรตีทีเดียวแบบตีชุดเดียวก็ตายแล้วนะครับแต่ว่าฉลามมันยังมีดาบถึกครับเอ้ยแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นเข้าไปเก็บไปหนึ่งตัว เขา flicker หนีแล้วก็เก็บคาเฟนี่ไปแล้วก็สอยเอาคีล่ามาได้ครับผมเหมือนจะรอดแต่ว่ามวยก็ passive เด้งเตะมาครับผมและจังหวะนี้สจวตก็ยิงมวยหลับไปแล้วครับโอ้โหมันไฟกันมันจังวะนี่ rank supreme นะครับเนี่ยถ้าคลิปนี้พากแปลกๆหรือว่าน่ารำคาญก็ขอโทษนะครับผมพยายาม active ตัวเองอยู่เพราะว่า ตอนเนี้ยผมเริ่มง่วงแล้ว <laughs> คือมาว่างตัดคลิปอัดคลิปเนี่ยตอนที่ใกล้นอนอ่ะ เลยจะหลับแล้ว <laughs> อันนี้ทีมเราก็บอก mage ไปนะว่า mage Blood Cutter นะก็คือให้ mage ออกตัดเลือดนะครับเหมือน mage ทีมเราเนี่ยจะเป็นคนเวียดนามนะจริงๆเซิร์ฟไทยนี่เป็นเซิร์ฟที่แบบต่างชาติมาเล่นเยอะนะทั้งไต้หวันเวียดนามก็เห็นแวะๆมาเล่นไทยค่อนข้างบ่อยนะครับ เหมือนว่าเซิร์ฟไทยน่าจะแข็งนะเวียดนามเขาก็เลยชอบมาเล่นสังเกตได้เลยว่า เวลาเราเจอตี้ไหนแบบเป็นคนเวียดนามอะมันจะโหด แบบว่าคนเวียดนามเล่นโหดนะจริงๆเนี่ยอันนี้คือแนวทางเล่น Billow แบบเวลาเจอล็อกซี่เลยนะ คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยแบบหาเล่นนะครับแบบว่าฉลาม patch เนี้ยมันต้องแบบเหมือนจะเน้นเล่นจังหวะ2มากขึ้นนะถ้าเป็น patch ที่แล้วอ่ะมันเปิดจังหวะแรกได้ แต่ว่า patch เนี้ยคือแบบมันต้องรอช็อตแบบมั่วๆอุ้ยอะไรอ่ะเตะลมไซซี เมื่อกี้เนี่ยถ้าเตะโดนคนเนี่ยอาจจะสวยนะครับฉลาม patch นี้มันค่อนข้างจะเปิดมั่วเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยแบบมัน 1-5 ได้ไง skill มันขี้โม้มันโหดนะ patch นี้มันต้องระวังมากขึ้นนะครับเอาจริงนะอันนี้คือผมเอามาพากย้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเสียดายอะไรคลิปเนี้ยผมลืมออกทารอนเว้ยทุกคน ถ้าผมออกทารอนเนี่ยผมบอกเลยว่าได้มันแน่นอน แบบ เกมนี้ผมว่าทารอนคุ้ม ไว้คลิปหน้านะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมออกทารอนให้ดูนะจังหวะนี้ครับผมไซตีโฉบ3เข้าไป เก็บได้ไป1ตัวฮึบชึบมีใครไม่รู้ flick แต่ว่าไซตีเข้าไปลำนัวแต่ว่า damage ไม่พอเพราะว่ามีเฮเลนครับผม เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าแบบเกมนี้ถ้าออก damage น่าจะคุ้มนะครับคือลำนัวจัดแล้วก็ไม่มี CC ขัดด้วยถ้าออกสาย full damage เกมนี้น่าจะแบบไอช็อตเมื่อกี้น่าจะได้หลาย kill นะครับ เอาเป็นว่า มีโอกาสผมจะโฉบเข้าไปในจังหวะนี้วัด damage ไปโอ้โห damage ไม่พอจริงว่ะ ในช็อตเมื่อกี้ผมเห็นมวยแม็กไงผมก็เลยจะสวนมวย damage ไม่พอจริงเสียดาย ก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าฉลามสายแท้งมันยังเล่นได้ไหมก็ ดูจากหน้างานตรงนี้ก็ อาจจะไม่ได้ <laughs> อาจจะเล่นไม่ได้นะ แต่ช็อตนี้เพื่อนดักนะครับเหมือนล็อกซี่จะเดินขึ้นมานะ เอนโซดักเสิร์ฟ เฮ้ยล็อกซี่มาครับ ไปครับแนวทางฉลามครับเจอล็อกซี่รอมันจับก่อน ผมยืนมองครับโอเคจับแล้วสวมครับผมนี่ เรียบร้อยนอนวัด ผมจะ fix ไว้ในหัวเลยถ้าล็อกซี่ไม่จับผมจะไม่เล่นนะครับคือล็อกซี่มันเป็นตัวแก้ฉลามนะครับก็คือถ้าฉลามพลาดโดนจับก็ GG ครับตายนะฮะแต่ก็นะครับผมแนวทางคือทำยังไงก็ได้ให้ล็อกซี่จับไปแล้วเนาะแบบก็ต้องเป็นหน้าที่เพื่อนนะครับเพื่อนต้องแบบ ซื้อ skill ให้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ทีมนี้เล่นดีนะครับ ทีมนี้เล่นดีทีมนี้เล่นดีนี่ช็อตนี้ก๊อตขึ้นครับผมก็เลยตัดสินใจเอากอกเกิดมานะครับแล้วก็ยังไม่ซื้อดาบแดงเพราะว่ากว่าจะได้ดาบแดงเนี่ยมันช้าคือดาบแดงแพงมาก ก็เลยเอาแบบ เอาของกันมาเต็มที่เลยเต็มระบบ ยังไม่เปิดก่อนนะครับเอาคนก่อน เอาชุบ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 อุ้ย โห ขนาดผมออกของแท้งนะ ออกของแท้งคีล่ามันเก็บผมชุดเดียวครึ่งหลอดอะ ก็มันเหมือนจะไม่ได้อึดขึ้นปะ ออก damage น่าจะคุ้มกว่าจริงๆนะ เอนโซเกี่ยวมวยมาจังหวะนี้มวยกดแข็ง ulti โฉบเข้าไปครับจังหวะนี้ Billow โอเคครับมวย ulti หลบแล้วผมก็เข้าไปลำวงไฟแบบนัวๆครับผมกดดาบถึกสับของครับผม step นักแข่งสับเคียวขึ้นมาลำนัวๆอยู่คนเดียวไม่มีใครสนใจครับผมแต่ตอนนี้ Billow ไซซีฟรีแล้วผมล็อกซี่เหลือคนเดียวแบบนี้ GG ครับผม โอ้โหแต่มันนานจังวะ แล้วมันตีนานเท่ล่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โหโอ้ยมันอึดไป มัน <laughs> อึดไป มันอึดจริงอึดจริงเห็นไหมอย่างที่ผมบอกตอนก่อนหน้านี้ผมเสียดายเกมนี้ไม่ได้ออกทารอน แล้วก็ ไม่ได้ออก Murad เพราะว่าเอา spear มาต้นเกมนะครับ spear มันออกต้นเกมคุ้มกว่านะได้ลด cooldown ได้ แล้วจังหวะนี้เก็บคีล่าไปได้ครับผมจบไม่ได้นะเสียดาย โอเคครับเพื่อนเสิร์ฟสวยเรียบร้อยนอนวัดโอเค ตอนนี้ตาย2ครับผมการันตีได้ก๊อตแน่นอนฮะ โอ้โหตีก่อนโคตรนานนะคือออกของแท้งมันก็ damage เบาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คนช่วยตียังไม่มี ครับโอเคครับกลับเลย ถ้าเป็นฉลามเซต tank นะครับ late game ขาย spear เป็น Murad ได้นะครับเพราะว่า Murad เนี่ยมันเหมาะกับ late game ครับผม spear เนี่ยออกมาต้นเกมก็พอนะครับจังหวะนี้ทีมเราได้ก๊อตนะครับผมแล้วก็ขึ้นข้างบนได้ไปแล้ว3ทางนะครับผมแล้วเราก็น่าจะพร้อมกันจบเลยนะครับผม และในจังหวะนี้ครับผมล็อกซี่จับไปแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้ามันจับไปแล้วก็ได้เล่นครับผม ulti โชว์เข้าไปจังหวะนี้โอ้โห มันอึดกันจังล่ะแล้วผมวันนี้ก็ step นักแข่งครับสับของครับผมแล้วก็ปิดป้อมไปได้ครับเรียบร้อยเป็นการพากที่ลวนเหมือนกัน <laughs> คนพากก็ง่วงก็ GG นะครับผมประมาณนี้สำหรับฉลามสายเท้งนะครับผมบอกเลยว่าลำมันอยู่นะคือแบบมันก็ได้ลำนัวๆอยู่อะแต่ว่า damage มันขาดจริงๆครับอาจจะเป็นเพราะว่า comp ฝั่งตรงข้ามมันเป็น comp เฮเลนด้วยแหละมันเลยตายยากนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมอุ้ยแต่ทำ damage 26% ก็ไม่แย่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับฉลามสายเท้งเนี่ยถ้าแบบเอาเป็นความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ก็แล้วแต่เกมครับผมแล้วแต่เกมว่ามันออกได้ไหมนะครับผมแต่ถ้าเป็น patch นี้หลังจากที่โดน nerf มาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยผมมองว่าออก full damage ดีกว่านะครับผมทำนองนี้ใครที่ชอบนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีครับไม่ได้ bye bye นะครับแต่ผมไปนอนแล้วครับฝันดีครับนอนแล้ว